ซึ่งในระหว่างเดียวกันนั่นเอง เราก็มีเพื่อนมาซ่อนกับเราด้วยสวัสดีเพื่อนสวัสดีอ้าวเพื่อนเขาอ้าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Survive the Killer อีกแล้วนะครับวู้ฮู้ซึ่งวันนี้เราก็จะเฮ้ยสวัสดีเพื่อน เราก็จะมาหนีฆาตกรเหมือนเดิมนะครับ โอเคอ่ะเริ่มมาก็เจอของเลย ใช่ แต่นี้มันเป็นแค่แบบทดลองครับ ซึ่งผมว่าผมควรจะไปเอาปีกออกมากเลย เพราะไม่งั้นแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราหาตู้ก่อน ถ้าเราซ่อนตู้ก็คือ นั่น มันจะเกิดสิ่งนี้ โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ มากันในแมปแรกครับ ซูมอยู่ โอเค โอ้ เราไม่ได้เป็นแน่นอน โอเค มา เตรียมตัวหาที่ซ่อน โอเค ถ้าเราซ่อนในตู้มันจะมีดาบโผล่ออกมาไหมโอเค อย่าวางเลย มีแน่นอนอ้าวเดี๋ยว กระโดดลงหน้าต่าง โอ้โห สีแล้วเนี่ยฆาตกรเขาจะเกิดตรงไหนอะโอเคฆาตกรมาแล้วตอนนี้ เราต้องหาที่ซ่อนก่อน อือหือโอเคฆาตกรมันเกิดตรงนู้นฉะนั้นฝั่งนี้ก็ สบายมากแน่ โอเค มันมันเหมือนมีทางขึ้นต้นไม้หรือเปล่าอะอยากขึ้นต้นไม้ เออ มาเราเก็บของตรงนี้ก่อนละกันฆาตกรไม่ต้องมาหน้าไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน เฮลมีอยู่ตรงนู้นฆาตกรอาจจะอยู่แถวนี้ เออ โอ้โห โอ้โห แดงแล้ว แดงแล้ว โอเค ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน ต้นไม้ ตรงนี้ มันจะขึ้นยังไง เราต้องกระโดดขึ้นบนนี้เหรอ ไม่รู้ แต่ถ้าเราตกขึ้นมาก็ เฮ้ <gasps> ย ขึ้นได้ โอเค ทีนี้เราก็อยู่กันอย่างนี้ อยู่อย่างสงบ สงบมาก ฆาตกรมัน โอเค ฆาตกรมาอยู่ข้างล่าง เฮ้ย เฮ้ย อ้าว แต่เรากระโดดไปไม่ได้ มันเหมือนมีอะไรก็ไม่รู้บล็อกมันไว้อยู่อะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเราก้มลงดีกว่า เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเรายืน แล้วเรากระโดดแบบ จะกระโดดกระโดดได้เหรอเนี่ย เฮ้ย ถ้าไม่ได้ก็ เออ โอเค ยังได้อยู่เออตรงนี้ <gasps> โอเค ตรงนี้เราขึ้นมาได้ โอเค แล้วก็กระโดดรูปโอเค ทีนี้ก็จุกหนีฆาตกรได้ สบายมากมั้ง เอ้ยตรงนี้เราขึ้นบ้านได้ด้วย ขึ้นบ้านได้ โอ้โห ฆาตกรฆาตกรมาอยู่นั่น ไปแล้ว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  โอ้โหเราคือมันไม่สามารถ speed ได้อยากให้มัน speed ได้ ถ้า speed ได้คือแบบน่าจะดีกว่านี้ โอเคแล้วก็ต้องมาสุ่มเสี่ยงในการ ตก อ่ะ โอเค ไม่ตกแล้ว เพื่อให้เรา เพื่อให้เรากำลังพูดเลย โอ้โห ฆาตกรมันจะมาไหม ไปแล้วไปแล้ว โอเค ขึ้นมาแล้ว exit เราจะอยู่ตรงไหน แล้ว เอออยู่ตรงนี้มันกลัวเหมือนฆาตกรมันจะไปดัก exit ไปอะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือฆาตกรจะมองเห็นยากกว่าไอตอนที่เราซ่อนใน ต้นไม้เอ้ยในพุ่มตรงนั้น บางครั้งฆาตกรก็กดไปเลยกดมาก็เจออะโอ้โห แบบ โอเค นาทีเดียว อยู่อย่างนี้แหละให้ได้ ห้าวิแห่งชัยชนะ สองโอเค เราไปเลยแล้วกัน มันเปิดแล้ว มันเปิดแล้ว นี่ ฆาตกรไม่มาเนาะ เฮ้ย เราเก็บของได้ เฮ้ยฆาตกรไล่แล้วเว้ยว้าโอ เค ทันอยู่ โอเค โอ้โห เราได้แมปอะไร มองไม่ทันเหมือนกัน ว้าวแบบนี้นี่นา ผมมีที่ซ่อนประจำซึ่งการซ่อนในนี้มันก็ เออเนียนมากเลยมั้งและฆาตกรก็มีโอกาสเห็นได้อยู่ ซึ่งฆาตกรจะเกิดตรงไหนเราก็ยังไม่รู้ อ่า โอเคคิดก่อนเก็บก่อน โอเคเขามาซึ่งเขาไม่น่าจะเกิดแถวนี้นะครับ เราก็จะลองเดินไปตามทางดู แล้วก็ เดินไปเรื่อยๆ โอ้โห <gasps> โอ้โหตรงนั้นเลยไม่ไปแล้ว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  ฆาตกรไม่น่าเกิดตรงนั้นใช่ฆาตกรไม่น่าเกิดแถวนั้นไปก่อนไปก่อนหนีแล้วหนีแล้วอุ้ย โอ้โห มีคนโดนแทงไปละหลายคน โอเคต้องรีบมา ซึ่งเราก็ต้องหาที่ที่สำหรับออกไปได้ด้วย ด่านนี้แทบไม่เคยผ่านไปได้เลย โอเค เราต้อง อื้อหือ ไปฝั่งไหนเนี่ย เอาจำทางไม่ได้ซะงั้น โถเอ้ย โอเค ตอนนี้เราเจอทางออกเขาแล้ว ซึ่งฆาตกรก็ยังวนเวียนอยู่แถวนั้น แล้วเราจะซ่อนตรงไหน มันจะมีที่ไหนให้เราซ่อนด้วยหรอ นี่ ตรงนี้ อ้าว ติด อ่ะ สวยแล้ว แล้วก็ซ่อนอย่างนี้ เนียนเนียน ตึม <laughs> โอ้ ซ่อนเนียนมาก โอ้โห อย่างนี้ฆาตกรมาจะทำไงเนี่ย แต่ก็เอาเถอะนะ เสี่ยงเพื่อให้ เออ ให้ประตูทางออกอยู่ใกล้ๆ ซึ่งก็แล้วถ้าถ้าฆาตกรมาปุ๊บก็เตรียมตัวเพ่น โอเค ตอนนี้ผมก็ได้กระโดดขึ้นมาบนต้นไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ง่ายๆครับ เราก็แค่ยืน อ่ะ ทำให้ดูเลยก็ได้ อย่างนี้ แล้วจากนั้นแล้วก็ อ้าว อ้าว ทำไมทีนี้ไม่ได้ละ กระโดดไปเรื่อยๆ แล้วจากนั้นก็ อ้าว อ้า โอ้ สายกระโดดได้ ขึ้นมา ขึ้นมา แบบนี้ เสร็จแล้วแล้วก็ ขึ้น โอเค ได้แล้ว ทีนี้เราก็น่าจะยังอันตรายอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดฆาตกรมาอยู่ตรงนี้ แถวเรา แล้วก็โดนแล้วมาฟาดแล้วก็ เรียบร้อย แค่ยืนตรงนี้เพื่อ เพื่อปลอดภัยขึ้นมั้ง ให้คนเขาเห็นเราง่ายขึ้นอีกด้วย ทีนี้ก็เหลืออีก <laughs> ครึ่งนาทีกับ exit ที่อยู่ตรงนู้น โอเค ประตูเปิดแล้ว ไปดิ เอาเฮ้ย เอาค้าง เร็ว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 ฆาตกรอย่าเพิ่งมา เดินไปแล้ว เร็ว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 ว้าว ฆาตกรไม่มาด้วย แปะฆาตกร อยู่นั่นอะฆาตกรไล่คนอยู่นั่นอะบ๊ายบาย <laughs> โอเค เรียบร้อย ชนะได้อีกหนึ่ง คนต่อไปที่จะได้เป็นฆาตกร <gasps> อุ้ยเกือบให้เราแล้ว โอเค แล้ว แล้วถ้าเกิดว่า อ้าว แบบเดิมนี่ เออ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ฆาต ถ้าเราได้เป็นฆาตกรก็คงกากเหมือนเดิมมาแหละ ใช้ห้านาทีได้ไม่คุ้มค่า ดีเพื่อน เราต้องรีบไปจุดนั้น จุดเริ่มต้นก่อนที่ฆาตกรเขาจะมา โอ้โห สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วเนี่ย แล้วฆาตกรมันก็เกิดตรงนี้ซะด้วย นั่นไง เริ่มมาก็เสียงมาเลย โอเค งั้นวิธีที่เราต้องทำก็วิธี อือหือ อือสวยแล้วไง กระโดด กระโดด ฆาตกร ฆาตกร ยังอยู่ ยังอยู่ ตอนนี้มันยังไม่ปลอดภัยที่เราจะ โอ้มัน โอ้ฆ่าไปหลายคนมากเราก็ต้องกระโดดตามมาอย่างนี้ที่เดิมแล้วเราก็ย่อตัวหน่อย เพิ่มความเนียนแม้ว่ามันจะไม่เนียนนะนะ แม้ว่าจะไม่ช่วยอะไรด้วย โอเค โอเค ฆาตกร ไปไหนแล้วเนี่ย เอาซูมออกไม่ได้อีก ได้แค่นี้ โหฆาตกรเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ย ซึ่งในระหว่างเดียวกันนั่นเอง เราก็มีเพื่อนมา ซ่อนกับเราด้วย สวัสดีเพื่อน สวัสดี อ้าวเพื่อนเขา อ้าว เพื่อนเพื่อนเขาไปแล้ว ไม่ นอนต่อ <laughs> นอนที่นี่แหละเรียกว่านอนแล้วกันนะ เออเออ มันอยู่ไหมเนี่ยมันยังอยู่ไหม อืมอยู่นั่น เต็มเลยน่ะ เราต้องไปช่วยเขาดีไหมอ่ะ ฆาตกรน่าจะวนเวียนอยู่แถวนี้โอ้โห เสียงมาเลย โอเคยังไม่ช่วยดีกว่า โอเคเราเล่นมาเท่านี้แล้วยังไม่มีวี่แววของฆาตกรเลย ไปเลยไปแล้ว ทางนั้นได้เปิดขึ้นแล้วไปเลยเร็ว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 ทันฆาตกรให้ทันให้ได้ทันอยู่แล้วแหละ ใช่ฆาตกรเขาไปอีกฝั่งหนึ่ง ไหนสวัสดีฆาตกรอ้าวไม่อยู่ด้วยแบะไปแหละ เย้ พาได้อีกแล้ว โอเค โอเคก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้แล้วก็ของ เราก็ของ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ